ครับก็ขอสวัสดียามบ่ายๆนะครับผม วันนี้เราอยู่ในสวนจิ๊บจ๊าบสวนทุเรียนพริกไทยโอโซนเรานะครับผมแห่งขุนเขาตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเรานะครับอ่ะตอนนี้เรามาพบกับทีมงานของท่านนายอำเภอนะครับ และมาจากไหนบ้างครับ
อำเภอภักดีชุมพล
อ๋อ และอำเภอภักดีชุมพลเรานะครับผมตอนนี้ท่านก็ได้มา
กินเลยนะ
ลองลิ้มชิมรสเจ้าทุเรียนโอโซนเรานะครับผมแห่งขุนเขาเรานะครับ
หอมมากเลยค่ะ
โอเคครับ
อร่อยค่ะอร่อย
อ้าว
อร่อยมากเลยค่ะ
ทานแล้วไปอันนี้ปลอดสารครับสบายๆครับทานได้เลยครับ
อืม เยี่ยมค่ะ เยี่ยมเลย โอ้ อร่อย ก็ยังไม่ยอมกิน
ตอนนี้เราก็ทานรอท่านนายอำเภอไปก่อนนะครับตอนนี้กำลังจะหารู้สึกว่าท่านนายอำเภอเราจะไม่รับประทานทุเรียนครับพอดีแหละเดี๋ยวขึ้นปีนเก็บเงาะไว้ให้ท่านกันแล้วกัน <laughs>
ละมุน
แต่เหนียวไม่ต้องหันมาทางนี้นะครับ เหนียวไม่ต้องหันมาทางเจ้าของสวนนะครับ สบายใจครับทานแล้วมันนี่แหละครับคือ เมื่อรู้สึกจะเป็นเมื่อวานนี้เนาะพวก ซุมสุรินทร์และสุศรีสะเกษนะครับเขามาชิมแล้วเขารู้เขาพอชิมปั๊บเขาจะรู้ทันทีว่านี่คือทุเรียนที่เดินด้วยอินทรีย์ครับอินทรีย์จะเหนียวมันนุ่ม มันจะนุ่มผิดกับเคมีครับเคมีจะกระด้างกระด้างแล้วก็หวานมันก็โดโดไปเลยแต่อันนี้ความ ละมุนละไมใช่ละมุนละไมเนียนเนื้อจะเนียนแล้วก็ไม่มีเส้นมีอะไรนะครับ ผมยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์หัวหน้าทีมเลยครับ ผมยังไปไม่ได้
พี่เดี๋ยววันนี้จะให้ลูกน้องไปลองกินเบียร์ดูนะทุกทีเขากินทุเรียนเขาจะกินเบียร์ไม่ได้
สัมภาษณ์หัวหน้า ยังไม่ได้ ใช่ อันนี้สบายใจครับทานได้เลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลครับ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้นายมาชิมเงาะ
ได้ครับได้โอเค
ค่ะ
เก็บอีกได้ไหมเงาะ
โอเคนะครับผมก็ขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ